สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามช่อง TopSuperApp เอ่อฝากกดไลค์ติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็ เอ่อ พอดีก็ไอตัวธนาคารบิตคอยนะครับโอ้โหตัวนี้มันฮอตสุดๆเลยนะครับ ก็ตะกี้ผมเพิ่งเพิ่งทำ YouTube เสร็จนะครับเอ่อดูเวลาที่ที่ผมโชว์ในในแอปในในการทำได้ได้ได้เลยนะครับ ก็ ติดตอนนั้นก็จะเป็น สามร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ แต่ตอนเริ่มเริ่ม สามร้อยสามสิบสาม นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสามสิบสาม บาทแล้วนะครับ ก็ เอ่ออันนี้นะครับ ถ้าเราถ้าเราจะ ดูว่าเอ่อไอ้ที่เราได้มาเนี่ยมีมีคนอีกคนนี่เริ่มต้นมานี่มามาสามคนแล้วนะครับ อ่าดูเวลานะครับ เนี่ยนะครับเอ่อตอนนี้ก็คือ โอ เรียงเรียงกันมาเลยนะครับ ก็โอ้โหเรียกว่าฮอตสุดๆเลยนะครับ อันนี้นี่ เอ่อด่วนเลยนะครับ ใครผมผมเห็นแล้วก็โอ้โหมันมันมามาแบบ แบบร้อนแรงสุดๆนะครับ ก็ผมก็เลยต้องมาทำคลิปที่สองเพื่อ เอ่อ ให้ให้ทุกท่านได้ได้ทราบนะครับว่า ว่าสิ่งนี้มันเป็นโอกาสทองของทุกของพวกเราจริงๆนะครับ ก็ รีบๆเลยนะครับ วันนี้ทั้งวันนะครับ ท่านท่านสามารถแนะนำเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อนๆที่ท่านแนะนำไปเนี่ยก็ท่านจะได้คนละหนึ่งดอลลาร์นะครับ เกิดท่านแนะนำไปหนึ่งร้อยคนนี่ท่านได้ร้อยดอลลาร์ทันทีเลยนะครับ แนะนำไปพันคนท่านได้หนึ่งพันดอลลาร์ทันทีเลยนะครับด่วนเลยนะครับ เอ่ออย่าช้านะครับ โอกาสทองมันมีไม่มากนะครับเอ่อรีบๆเลยครับ ครับผมผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมช่อง TopSuperApp ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ